สวัสดีค่ะ ขอให้แนวทางวันนี้เรารวยๆปังๆนะ สิ้นสุดอยู่ที่ที่นอนทุกวันเลย ตาก็จะปิดนะคะน้องๆ ประจำของเขาเลย ขอให้ปังๆอีกวันนะ พรุ่งนี้นะ อืม สี่มีสอง ห้ามีอะไรไม่มี สามไม่มีเลยเนี่ย นาน พูดถึงสามอีกแล้ว นี่ไง สามเรา นะคะ ดูให้ชัดๆเจนๆนะคะ วันนี้มีให้ลุ้นเยอะ ยังเหลืออีกเยอะ โอ้กว่าจะเสร็จกี่ชั่วโมงเนี่ย แต่เลิกงานมาเพิ่งอาบน้ำอีตอนทุ่มหนึ่งค่ะ น้องๆ ทุ่มหนึ่งอยู่นี่บ้านเราก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ เที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ ห่างกันหกชั่วโมงค่ะน้องๆง่วงง่วงง่วงจริงยอมรับ อ่ะ เอาประมาณนี้นะคะ อันนี้ลาวกาชาดของเรานะ ดูสิจะเข้าไหมวันนี้ โอ้ วันนี้นะ มีสามตัว แต่ให้รูดผิดนะคะ อ่า แต่วิ่งได้นะ หกเจ็ดนะ โอ้ย เข้าอะไรแปลกๆเนาะ ตัวก็ตัวใหญ่ เอาทีนี้พรุ่งนี้เล็กหมดเลย เอา เอาไง เอาอีกแล้วเรา มาดูทุกทีเลยตอนสุดท้ายเนี่ย วันนี้เข้าตัวใหญ่ๆ พอมาลงแล้วตัวเล็กๆอ่ะ จะสู้เขาไหวไหม ต้องสู้ไหวนะคะ ไม่งั้นก็คงไม่นี่นะ อ่า เราสามัคคีเราก็ ลองดูลองดูอีกตั้งหนึ่งเนาะ บางครั้งน้องๆค่ะ เปลี่ยนซะงั้น เขียนใกล้ๆกัน เขียนแนวทางไว้ พอเราทำเสร็จเราเขียนไว้ใกล้ๆกันนะ ลืมซะงั้น กว่าจะแก้ทีนี้มันหลายตัวเนาะ พอได้ลงแล้วมาทบทวนอีกทีอ้าว จะสับกัน แต่คิดว่าต้องสับกันนะคะน้องๆ ไอ้ที่เยอะๆ เดี๋ยวคอยดู ถ้าอันไหนแบบเข้าของอันนึงเนี่ย เปลี่ยนเลยนะคะน้องๆ พี่คงไม่ได้เข้าไปบอกนะ เปลี่ยนดูเลย ดูดูให้ชัดๆ แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ว่าอันไหนที่เรา ถ้าพี่ลงผิดน่ะ ถ้ามันเพี้ยนจากตรงไหนสมมติว่าเนาะ หนึ่งสองของดาวสามัคคี เอ้ย ของ ของลาวสามัคคี สมมติว่าหกสองเนาะ แล้วมันออก สองห้าประมาณนี้นะ ออกสองห้า เราก็เปลี่ยนชุดทันทีเลยเนี่ย สองอันนี้เนาะ สองอัน เปลี่ยน ถ้าอันไหนออกก่อนเราก็รีบเปลี่ยนนะคะ พี่จะสับสนอย่างเงี้ย บางครั้ง อ้าว หวยนี่มัน มันถ้าคำนวณดูแล้วมันไม่ใช่นี่ เลขตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วนะคะ แบบนี้นะ ถ้าแนวทางของเราจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ต้องสังเกตด้วย แต่พี่คงไม่ไหวพรุ่งนี้ทำงาน ทำงาน ทำงาน แทบไม่มีเวลา แทบไม่มีเวลามาลุ้นค่ะ ตอนพักก็คุยกับเพื่อนโน่นนี่นั่น เดี๋ยวถ้าคุยไปแต่กับคนไทยเดี๋ยวก็ต่างชาติเนาะ เขาก็จะฟ้องอีก หาว่าเราพูดแต่ไทยเขาฟังไม่รู้เรื่อง เป็นซะอย่างนั้นค่ะ วันนี้อิจฉากัน อิจฉากัน ไม่ต้องห่วงนะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เจอกันรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ